สวัสดีครับ ผมบอมครับ
บอสครับผม
โอเคครับ วันนี้ช่องของพวกเราที่ BKT นะครับ ก็จะเป็นช่วงของการละเล่นเนาะการละเล่นของเราวันนี้เราจะพี่จะมีคำภาษาของภาคใต้นั่นเองเนาะเอามาให้เราเล่นนะครับ
อืม
โดยจะมีทั้งหมด 25 คำ
เอ๋รู้มาเอง
โดยจะมีกระดิ่งนะครับ ถ้าใครตอบได้ให้กดกระดิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกับคำที่หนึ่งกันเลย โอเคครับ มาที่คำแรกเนาะอ่านผิดอ่านถูกจะว่ากันนะครับ
บอกได้
ผมก็ไม่ใช่คนใต้โดยแท้คำแรกนะครับคำว่ารถทิพย์
อืม
โอ้โห ง่ายเลย
รถทิพย์
รถจักรยานปั่นสามล้อ
ถูกต้องครับจักรยานวัดได้ไปหนึ่งคะแนนเนาะที่สองคำว่า แรง
แหลงแหลงแหลง
แรง แรง
อ๋อไหนว่าพูด
ฮะ
พูด
พูดถูกต้องครับ
แปล
คำที่สามนะครับคำว่าขี่ฮก
ยกไงกี่โมกี่โมโกหก
ยังไม่ใช่ครับอะอะไรนะ
โกหกโกหก
โอ้โหถูกต้องครับว่าเกือก
กี่โม
เกือก
เกือก
โอ้ง่ายนะ
เสือกเสือก
ยังไม่ใช่ครับ
รองเท้า
รองเท้าถูกต้องครับคำว่า รบ ลบ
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 ไป
ลบ
อ๋อกลับ
ลบ กลับ
ฮะ
กลับ
คำว่ากลับถูกต้องครับคำว่า วิบ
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 นั่นแหละแต่แบบเออ
โอ้โห
โอ้โห ถูกต้องครับคำต่อไป
เรน
ฮะ
ลบเรนเรน
เล่น
อ๋อเลย
บ้าน
อ๋อโทษที
บ้าน
ต่อเช้า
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 ตอนเช้า
วันนี้
ตอนเช้า
ต่อเช้า
พรุ่งนี้
ดีตอนเช้า
เออ
เออบอกต่อไปครับ
ต่อคำว่า ขาดหุ้น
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 ขาดหุ้นขาดหุ้นเนี่ย
อย่าขาดหุ้น
คนบ้ายอน
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละแบบ
อ่าถือว่าให้ครับ ถือว่าให้
ไม่รู้ต่อคำว่าหยบ
ยอมนะ
แอบ
เออ
เออถูกต้องครับ
เอิด
เอิร์ดเอิร์ด
กวนตีน
ใช่แบบกวนอ่ะ
ถูกต้องครับคำว่ากวนเนาะอ่ะ
อ๋อ
ทำพลือ
โอ้ง่ายเรื่อง
ทำพลือ
สำรื้อตัว
เรื่อง
ทำไร
เกือบถูกแล้ว
ทำทำไม
ทำอะไรนะแต่ว่ามึงทำอะไรวะทำเพื่อทำทำไมวะ
ทำพลือแบบว่า
ทำทำไม
ก็ได้แหละมันก็แบบทำอะไรทำอย่างไร
ทำเรื่อยทำอะไรวะ
ทำอย่างไรเนาะเสมอเอาให้ทั้งคู่ครับคำนี้เหมือนกัน
เสมอไหม หวังเวิร์ดหวังเวิร์ด
มืด
เวิร์ด
โรเมอร์
วางเวิร์ดวางเวิร์ดน้องนะ
หวังเวิร์ด
เวิร์ดทำแปลวไงเวิร์ดทำแปลว
เมื่อกี้บอมหลุดคำหนึ่งนะ
ดี
ได้เลย
ดูแลดีดี
ว่าอะไรวะ
อ่า
เอออะไรนะทำไม่ถูก
อะไร
ไม่รู้เวิร์ด
เป็นห่วง
ใช่เป็นห่วง
ถูกต้องเป็นห่วงครับ
ว่าหิดหิด
ที่
ฮิป
นิดนึง
พิษ นิด
ใช่นิด
ฮะ
นิด
นี่ถูกต้อง
ต่อไปคำว่า แคบ แคบแคบ
แคบ
แคบ รีบ
เออถูกต้องครับคำนี้ต้องรู้นะครับ ต่อไปเลยครับ
ชมพู่
ชมพู่คนใต้เรียกชมพู่คืออะไร ชมพู่
ชมพู่
พู่
มะม่วง
เชอรี่
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ชมพู่
พุทรานั่น
ผู
สาลี่อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไร
มีหลายสายพันธุ์ด้วย
อุ้ย
ช่วยไม่ได้
ชมพู่
อะไรหลายๆพันวะ
ไม่ต้องแก้ตัวเลย
ถ้วยอะ
บ้านเราก็มีนะ
อืมบ้านเราก็มี
แต่ก่อน
อ๋อ น้อยหนาป่ะ
อร่อย อร่อยอ่ะเฉาะเฉาะกินหิ
ฝรั่ง
เออฝรั่ง
เออถูกต้องชมพู่แปลว่าฝรั่งนะครับ
ชมพู่
ต่อไปคำว่าเหนื่อย
เมื่อย
ลา
เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยนะไม่ใช่เหนื่อยเหนื่อย
นอเอือยอเหนื่อย
เมื่อยอ่ะเมื่อย
ไม่ใช่ เป็นอาการแบบความรู้สึกอ่ะไม่
เหนื่อย
เหนื่อยจริง
หิวหิว
เออถูกต้องเรียกว่าหิว
แมมเหนื่อยว่ะ
รู้รู้ดี
ต่อไปคำว่า
เหนื่อยไหมหัวดอเหยียดแมมเดี๋ยวทำปรื้อ
ดีปรี ดีปรี
เสร็จเสร็จเสร็จ
ดีปรีพริก
ๆดีปรี
ถูกต้องคำว่า
ถูกต้อง
ยานัด
อย่านับ
อะไรนะ
ยานัด
ขับรถ
ใช
ถูกต้อ่ง
น้ำเต้า น้ำเต้า
เต้า
น้ำเต้า
น้ำเต้า น้ำเต้า น้ำเต้าอะไรแบบเนี้ย
เป็นผักเป็นผักก็กินผลไม้เป็นผัก
ต้มน้ำน้ำเต้าเนี่ย
ตระกูลผัก
ตระกูลผักน้ำเต้า
มีประโยชน์ มันมัน
อะไรที่เหมือนน้ำเต้าอะ
น้ำเต้า
เต้า เต้าอืมอืม
พักอ่ะ
เกือบเลยอ่ะ
แป้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พักทอง
ใช่
ถูกต้องฟักทอง
ต่อไปคำว่า เหล็กโคน
เหล็กโค่น
เป็นเป็น
โอน
เป็นของใช้ที่ไว้
ของใช้เครื่องมือเครื่องใช้
โอน
ช่างเขาไว้ใช้
ค้อนอ่ะ
เกือบถูก
เกือบแล้วแหละ อยู่กับค้อนแหละ
เจอค้อน
แต่เขาใช้เหรอ
ตะปู
ถูกต้องแปลว่าตะปู
ใช่ อ้อรอ
อ๋อ
ออรอออรอ
ออ ออรอนี่
ออรอนี้
ก็เป็นเป็นอาการเป็นลักษณะอะแบบว่า
อ๋อ
อ๋อ
อ้อรออะ
อ๋ออ๋อ
อ้อรอแรงนี่แบบเนี้ย
ออรอนี่เนี่ยออรออออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นลักษณะ
เต้น
ลักษณะบุคคลอะลักษณะบุคคล
เต็ม ออรอ
อ๋อรอตั้งหาก
สวย
เอ๊ะ
อ้อรอ
เจ้าชู้อ่ะ
ฮะ
เจ้าชู้
เจ้าชู้ถูกต้องเนาะออรอแปลว่าเจ้าชู้
ใช่แบบเจ้าชู้ไม่เรียบร้อย
อืม
หมายความว่า ได้แรงอก
ได้แดง
ได้แรงอก
เนื้อ
ได้แรงอก
ได้แรงอก
เป็นความรู้สึกแหละ
ได้แรงอก
ได้
สะใจอ่ะ
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
นะแปลว่าสะใจได้แรงอกกู้เนี่ย
ดูได้คือ คำว่า ลูกม่วง ลูกม่วง ลูกม่วง
ลูกม่วง
มะม่วง
ถูกต้อง
อ่ะตอบดิ เออถูกต้องคือมะม่วงนะครับ
คำสุดท้ายก็คือ เม็ด
เม็ดแล้ว
เม็ดเม็ดอ๋อ
เม็ด
เม็ดแล้ว
หมด
ถูกต้อง
ถูกต้องครับว่าหมดนะครับ
เบิดแล้ว
โอเค สรุปคะแนนนะครับ อ่าดู นี่นะครับ บอสนะครับ ชนะบอมไปด้วยคะแนน 14 ต่อ 11 คะแนนครับ
นี่
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง
แล้วก็
ให้ช่อง TripleB KT ด้วยนะครับ
คร
ไปแล้วครับ สวัสัดี
บ
บ๊ายบายครับ
ครับ